สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่ สามสิบสอง นะครับ วันนี้ เราจะมาเรียนกันในเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่านะครับ ก่อนอื่นเลยก็ให้นักเรียนเนี่ย <coughs> ให้นักเรียนเนี่ยหยิบ สื่อ on hand ขึ้นมานะครับ แล้วเปิด ไปที่หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เล่มที่หนึ่ง เปิดไปหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง วันนี้นะครับ เนื้อหาที่เราจะเรียนเนี่ยอยู่ใน หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ การหาค่า ของตัวไม่ทราบค่า อ่า เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ นอกจากการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าแล้ว วันนี้เราก็จะมาดูกันในเรื่องความสัมพันธ์ ระหว่างการคูณและการหารนะครับ เราก็จะมาดูกันว่า การคูณกับการหารเนี่ยมีความสัมพันธ์กัน อย่างไรบ้างนะครับ จาก อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยนักเรียนก็คงจะทราบแล้วว่า การคูณ กับการหารเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ กันอยู่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการหาร อ่า ทำไมถึงว่าอย่างนั้น เพราะว่าการหารเนี่ยถ้าเราไม่ทราบแม่สูตรคูณ เราก็ ไม่สามารถจะทำวิธีการหารได้ใช่ไหมครับ นี่ก็คือความสัมพันธ์อย่างหนึ่งระหว่างการคูณและการหาร ส่วนในวันนี้นะครับ คุณครูก็มีสถานการณ์ตามตัวอย่างในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ ให้นักเรียนดูนะครับ อ่ะ มี ข้อความว่าให้พิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหาร ก็จะมีรูปบ้านอยู่สองหลัง บ้านหลังทางซ้าย และก็บ้านหลังทางขวานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังทางซ้ายก่อน บ้านหลังทางซ้าย ด้านบนก็จะมีจำนวนอยู่ สามจำนวนมี สามสิบ มี สามร้อยหกสิบ และก็มี สิบสอง นะครับ ชั้นสอง ก็จะมีประโยคสัญลักษณ์นั่นก็คือ สามสิบ คูณ สิบสอง ได้เท่ากับ สามร้อยหกสิบ อ่ะ คราวนี้มันสัมพันธ์กันยังไงนะครับ สามสิบ คูณ สิบสอง ได้เท่ากับ สามร้อยหกสิบ ถ้าเราเอา สามร้อยหกสิบ มาหาร สิบสอง เราก็จะได้ สามสิบ นะครับ หรือ สามสิบ เนี่ยก็เท่ากับ สามร้อยหกสิบ หาร สิบสอง แต่ถ้าเราเอา สามร้อยหกสิบ หาร สามสิบ เราก็จะได้ สิบสอง หรือ สิบสอง เนี่ยก็เท่ากับ สามร้อยหกสิบ หาร สามสิบ นั่นเอง นี่คือความสัมพันธ์ของมันนะครับ หมายความว่า ไม่ว่าเราจะเอา สามร้อยหกสิบ คูณ สิบสอง อ่ะไม่ใช่ สามสิบ ขออภัย สามสิบ คูณ สิบสอง ได้ สามร้อยหกสิบ แต่ถ้าลองสลับกันดูเอา สามร้อยหกสิบ หาร สิบสอง เราก็จะได้ สามสิบ หรือถ้าเราเอา สามร้อยหกสิบ หาร สามสิบ เราก็จะได้ สิบสอง มันก็จะมีจำนวนที่สัมพันธ์กันก็คือ สามสิบ สามร้อยหกสิบ และก็ สิบสอง นะครับ อ่ะ บ้านฝั่งทางขวาก็เหมือนกัน ก็จะเป็นความสัมพันธ์ของ เจ็ดสิบสอง สองพันแปดสิบแปด และ ยี่สิบเก้า เอา เจ็ดสิบสอง คูณ ยี่สิบเก้า ได้ สองพันแปดสิบแปด เอา สองพันแปดสิบแปด หาร เจ็ดสิบสอง ได้ ยี่สิบเก้า เอา สองพันแปดสิบแปด หาร ยี่สิบเก้า ได้ เจ็ดสิบสอง มันก็จะสัมพันธ์กันในลักษณะนี้นะครับ ของทั้งสองบ้านเลย ทั้งบ้านทางซ้ายทางขวา และเขาก็มีข้อความบอกว่าสังเกตได้ว่า ผลคูณของจำนวนนับสองจำนวน เมื่อหารจำนวนใดจำนวนหนึ่งจากสองจำนวนนั้น ผลหารก็จะได้เท่ากับอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกับที่เราเอา สามร้อยหกสิบ ไปหาร สิบสอง ก็ได้ สามสิบ หรือเอา สามร้อยหกสิบ หาร สามสิบ ก็ได้ สิบสอง นั่นเองนะครับ โอเค เนื้อหาในวันนี้ที่เราจะเรียนกันใน อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้ ง่ายไหมครับนักเรียน อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่ด้านล่าง เขาให้หาจำนวนนับที่แทนที่ด้วยช่องสี่เหลี่ยม หรือตัวไม่ทราบค่า อ่า ข้อหนึ่งเขาบอกว่าตัวไม่ทราบค่า คูณกับ ห้าสิบสอง เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด นะครับ เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด อ่ะ เนื่องจากตัวไม่ทราบค่า คูณ ห้าสิบสอง ได้เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด เราก็ใช้การย้ายฝั่งนะครับ ห้าสิบสอง เป็นคูณ ย้ายมาทางนี้ก็จะเป็นหาร เพราะฉะนั้นตัวไม่ทราบค่าเนี่ย แสดงว่าตัวไม่ทราบค่าก็เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด หาร ห้าสิบสอง ก็จะได้ตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ สิบสี่ ดังนั้นเนี่ยจำนวนนับที่แทนด้วยตัวไม่ทราบค่าก็คือ สิบสี่ นั่นเองนะครับ แล้วเราลองมาตรวจสอบคำตอบดู ถ้าเราเอา สิบสี่ คูณ ห ห้าสิบสอง ได้เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด หรือไม่นะครับอ่ะ เอาเครื่องมือของเราขึ้นมาใน อี พี นี้ก็อนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลขนะครับ ใช้เครื่องคิดเลขมาช่วยในการคำนวณได้นะครับ ใครมีก็เตรียมไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกพร้อมกัน ใช้เครื่องคิดเลขได้นะครับ โอเค สิบสี่ คูณ ห้าสิบสอง ก็ได้เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด เห็นไหมครับ อ่า นี่คือวิธีการตรวจสอบคำตอบนะครับ โดยการเอา สิบสี่ ไปแทนค่า ของตัวไม่ทราบค่าได้เลยนะครับ หรือถ้าเอา เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ลองหาร ห้าสิบสอง ดูซิได้จะได้ สิบสี่ หรือเปล่า ก็จะได้ สิบสี่ นะครับ เห็นไหมครับ มันสัมพันธ์กันอย่างนี้ หรือ เอา เจ็ดร้อยยี่สิบแปด หาร ห้าสิบสอง ก็จะได้ สิบสี่ นะครับ นี่ก็คือความสัมพันธ์ ของการคูณและการหาร อ่ะ ต่อไป เราจะมาทำแบบฝึกไปพร้อมๆกันนะครับ เปิดแบบฝึกที่ สามจุดสิบสาม หน้า หกสิบห้า ในหนังสือแบบฝึกหัดครับ แบบฝึกหัดที่ สามจุดสิบสาม นะครับ หน้า หกสิบห้า ก็จะมีอยู่ สี่ ข้อย่อย อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันสัก สอง ข้อ แล้วก็เดี๋ยวให้นักเรียนทำเองอีกสัก สอง ข้อนะครับ ใน อี พี นี้ ทำแค่ สี่ ข้อก็พอนะครับ โอเค อ่ะ มาดูกันครับ โจทย์เขาบอกว่า หาจำนวนนับที่แทนด้วยตัวไม่ทราบค่าหรือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ ดูข้อ หนึ่ง ข้อ หนึ่ง เขาบอกว่าตัวไม่ทราบค่า คูณ เจ็ดสิบเก้า เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย ยี่สิบสอง อ่ะ เราก็แสดงวิธีทำนะครับ บรรทัดแรก คุณครูก็จะเขียนตามโจทย์ไปก่อน ตัวไม่ทราบค่า คูณกับ เจ็ดสิบเก้า เท่ากับ หนึ่งพัน สี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับ จากนั้นคุณครูก็จะย้ายฝั่ง ย้ายฝั่งก็คือ ย้ายตัว เจ็ดสิบเก้า เนี่ย จากคูณให้ย้ายมาฝั่งนี้ มันก็จะกลายเป็นหาร เราก็จะได้ คำตอบ เราก็จะได้ค่าของตัวไม่ทราบค่านะครับ บรรทัดที่สองก็ จะเหลือแค่ตัวไม่ทราบค่า เท่ากับ หนึ่งพัน สี่ร้อยยี่สิบสอง หาร เจ็ดสิบเก้า อ่ะ คราวนี้ เอาตัวช่วยเราขึ้นมา แล้วลองกดดูนะครับ เคลียร์ข้อมูลเก่าให้เรียบร้อย ก็กด หนึ่งสี่สองสอง หาร เจ็ดเก้า เท่ากับ สิบแปด เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราคำนวณได้ตัวไม่ทราบค่า ก็มีค่าเท่ากับ สิบแปด อ่า มีค่าเท่ากับ สิบแปด ตอบได้เลยนะครับ ตอบ สิบแปด อย่าลืมเขียนขีดเส้นนะครับ ขีดเส้นตรงตอบตอบด้วย อ่ะ คราวนี้ ลองเอา สิบแปด คูณ เจ็ดสิบเก้า ดูถ้าได้ หนึ่งสี่สองสอง ก็แสดงว่าเราทำถูกต้องนะครับ ตรวจสอบคำตอบได้โดยเอา สิบแปด คูณ เจ็ดสิบเก้า เห็นไหมครับ ได้ หนึ่งสี่สองสอง สัมพันธ์กับโจทย์เลย แสดงว่าคำตอบเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ สมเหตุสมผล อ่ะ ง่ายๆ เสร็จไปแล้วหนึ่งข้อ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน ง่ายใช่ไหมครับ คราวนี้นะครับ เหลืออีกสามข้อ นั่นก็คือข้อสอง ข้อสาม และข้อสี่ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนทำข้อสองก่อน ข้อสาม ข้อสี่ เดี๋ยวคุณครูอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ให้นักเรียนลองทำข้อสองดูก่อนนะครับ อ่า ให้เวลานักเรียนทำข้อสองดูก่อน แล้วถ้านักเรียนทำเสร็จก็กดเล่นวิดีโอเหมือนเดิม ตอนนี้ให้นักเรียนหยุด stop คลิปวิดีโอแล้วทำข้อสองให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ทำแค่ข้อเดียวก่อนนะครับ ทำเสร็จแล้วก็กลับมากดกลับมาเล่นเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้กด stop คลิปวิดีโอได้ครับ โอเคครับนักเรียน ถ้านักเรียนกดกลับมาแบบนี้แสดงว่านักเรียนทำข้อสองเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อ่ะ ข้อสอง ดูนะครับ เราจะตรวจสอบความถูกต้อง นักเรียนก็ตรวจสอบความถูกต้องของผลงานนักเรียนนะครับ จากตัวอย่างที่ข้อหนึ่งที่เราทำมาข้างบน อ่ะ เราก็จะได้บรรทัดแรกเราก็จะได้ สี่สิบแปด คูณกับตัวไม่ทราบค่า ได้เท่ากับ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด คราวนี้เราก็จะย้ายฝั่งเหมือนเดิม เราจะย้าย สี่สิบแปด เนี่ย ย้ายมาฝั่งนี้ จากคูณให้มันเป็นหาร อ่ะ บรรทัดที่สองเราก็จะได้ตัวไม่ทราบค่า เท่ากับ สอง หก แปด แปด หาร สี่สิบแปด อ่ะ หารกันได้เท่าไหร่ครับ หยิบตัวช่วยขึ้นมาแล้วกด สองหกแปดแปด หาร สี่แปด เท่ากับ ห้าสิบหก เพราะฉะนั้น ตัวไม่ทราบค่าของเราก็จะเท่ากับมีค่าเท่ากับ ห้าสิบหก อ่าลองตรวจสอบความถูกต้องดูนะครับ เอา ห้าสิบหก คูณกับ สี่สิบแปด นะครับ แทนค่าลงไปในโจทย์ประโยคสัญลักษณ์ที่เขาให้มา ถ้า ห้าสิบหก คูณกับ สี่สิบแปด แล้วได้ สองหกแปดแปด แสดงว่าเราทำถูกต้องนะครับ อ่ะ กด เห็นไหมครับ ได้ สองหกแปดแปด แสดงว่าข้อนี้ตอบ ห้าสิบหก อ่ะ บรรทัดสุดท้ายก็เขียนตอบตอบนะครับ ตอบ อย่าลืมขีดเส้นใต้สองเส้นตรงตอบด้วยนะครับ ตอบ ห้าสิบหก อ่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปหนึ่งข้อ นักเรียนก็ตรวจสอบความถูกต้องของผลงานนักเรียนนะครับ ตรงไหนทำไม่ถูกก็วงไว้แล้วแก้ไขเหมือนเดิม โอเค คราวนี้มาดูข้อสาม ข้อสาม เขาบอกว่า ห้าสิบหกคูณสี่สิบห้า มีค่าเท่ากับ ตัวไม่ทราบค่า คูณยี่สิบสี่ อ่ะ ถ้าโจทย์มาแบบนี้ทำอย่างไร อ่ะ เบื้องต้นบรรทัดแรก เขียนตามโจทย์ไปก่อนนะครับ เขียนตามโจทย์ไปก่อน ห้าสิบหก คูณสี่สิบห้า เท่ากับ ตัวไม่ทราบค่า คูณยี่สิบสี่ อ่ะ ถ้าโจทย์เป็นลักษณะแบบนี้เบื้องต้นเราต้องหาค่าของ ห้าสิบหกคูณสี่สิบห้า ก่อน ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ อ่า เมื่อหาได้เป็นจำนวนเท่าไหร่แล้วเราค่อยมาทำขั้นตอนที่สองต่อนะครับ อ้าว เราจะรู้ได้ยังไงก็กดหยิบตัวช่วยของเราขึ้นมาแล้วกดครับ ห้าสิบหก คูณสี่สิบห้า มีค่าเท่ากับ สองห้าสองศูนย์ อ่า คราวนี้เราก็ได้แล้วนะครับ ฝั่งนี้ได้เท่ากับ สองห้าสองศูนย์ ก็จะเท่ากับตัวไม่ทราบค่า คูณ ยี่สิบสี่ อ่ะ คราวนี้เราได้เป็นประโยคสัญลักษณ์ในบรรทัดที่สองแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนักเรียนก็คงทราบแล้วใช่ไหมครับว่าทำยังไง ก็แน่นอนครับทำเหมือนข้อด้านบนเลยนะครับ อ่า ทำเหมือนข้อด้านบนแบบนี้เลยนะครับ ข้อนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากข้อด้านบนก็คือเขาไม่ให้จำนวนมา แต่เขาให้เป็นโจทย์มา ก็คือ ห้าสิบหกคูณสี่สิบห้า เราต้องหาว่า ห้าสิบหกคูณสี่สิบห้า มันได้เท่าไหร่ หาได้เท่าไหร่แล้วก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์แบบนี้มา พอได้ประโยคสัญลักษณ์แบบนี้มาปุ๊บ เราก็จะเอา สองห้าสองศูนย์ตั้ง แล้วย้าย ยี่สิบสี่ มาจากคูณเป็นหาร เอา ยี่สิบสี่ มาเป็นตัวหาร หารกันได้เท่าไหร่ก็จะเท่ากับตัวไม่ทราบค่านั่นเองนะครับ โอเค อ่ะ เราก็เอาตัวช่วยของเราขึ้นมา เคลียร์ข้อมูลเก่าทิ้งแล้วกด สองห้าสองศูนย์ หาร ยี่สิบสี่ ตัวไม่ทราบค่าของเราก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า อ่ะ หนึ่งร้อยห้า ก็คือตัวไม่ทราบค่า ได้คำตอบแล้วนะครับ คราวนี้เราลองเอาคำตอบของเราเนี่ย หนึ่งร้อยห้า เนี่ย ไปแทนในประโยคสัญลักษณ์ดูนะครับว่าถ้า หนึ่งร้อยห้า คูณกับ ยี่สิบสี่ แล้วเนี่ย จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ ห้าสิบหก คูณ สี่สิบห้า หรือ สองห้าสองศูนย์ หรือไม่ ถ้าเอา หนึ่งร้อยห้า คูณ ยี่สิบสี่ แล้วได้เท่ากับ สองห้าสองศูนย์ แสดงว่ามันเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ อ่ะ ตรวจสอบคำตอบดูนะครับ หนึ่งร้อยห้า คูณ ยี่สิบสี่ ก็เท่ากับ สองห้าสองศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวไม่ทราบค่าของเราก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็ตอบดังนั้น ห้าสิบหก คูณ สี่สิบห้า ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า คูณ ยี่สิบสี่ ตอบ ยี่สิบสี่ นะครับ อ่า ตอบ ยี่สิบสี่ อ่ะ ไม่ใช่ตอบ ยี่สิบสี่ ตอบ หนึ่งร้อยห้า ขออภัย อ้าว บรรทัดตอบ อ่ะ ไม่พอ เขียนตรงนี้แล้วกัน ตอบ หนึ่งร้อยห้า นั่นเองนะครับ อ่ะ ข้อสามก็จะประมาณนี้นะครับ ในการวิธีการคำนวณ เบื้องต้นเลยเนี่ย เราก็ต้องหาผลลัพธ์ของ ห้าสิบหก คูณ สี่สิบห้า ซะก่อนนะครับ แล้วก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปในการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า คราวนี้ อ่ะ จากตัวอย่างที่คุณครูสอนที่เราทำด้วยกัน คราวนี้จะให้นักเรียนลองทำข้อสี่ดูบ้างนะครับ ก็จะให้เวลานักเรียนกดหยุดสต็อปคลิปวิดีโอ เพื่อลองฝึกทำแบบฝึกหัด ข้อสี่ หน้า หกสิบห้า ดูนะครับ แล้วถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้กดกลับมาเล่นในวิดีโอเหมือนเดิมอ่ะตอนนี้ให้เวลานักเรียน กดหยุด stop คลิปวิดีโอครับ กดหยุดได้เลยครับ โอเคครับ นักเรียนถ้านักเรียนกดกลับมาแบบนี้แล้ว นั้นหมายความว่านักเรียนทำข้อสี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ อ่ะคราวนี้เราก็จะมาตรวจสอบความถูกต้องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เบื้องต้น อ่าเบื้องต้นนะครับ ดูโจทย์เขาบอกว่า เก้าสิบหก คูณกับ ตัวไม่ทราบค่า ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม คูณ สี่ สอง ห้า หก อ่ะบรรทัดแรกเราก็เขียนตามโจทย์ไปก่อนนะครับ เก้า สิบหก คูณ ตัวไม่ทราบค่ามีค่าเท่ากับ สาม คูณ สี่ สอง ห้า หก อ่ะ ขั้นตอนต่อไปเราต้องทราบก่อนว่า สาม คูณ สี่ สอง ห้า หก เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ ใช่ไหมครับ โอเคเราก็หยิบตัวช่วยของเราขึ้นมาปุ๊บ แล้วกดไปเคลียร์ข้อมูลเก่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วกด สาม คูณ สี่ สอง ห้า หก เท่ากับ หนึ่ง สอง เจ็ด หก แปด อ่ะก็เขียน ลงไปนะครับ หนึ่ง สอง เจ็ด หก แปด เพราะฉะนั้นบรรทัดที่สามก็จะได้เท่ากับ เก้าสิบหก คูณตัวไม่ทราบค่า มีค่าเท่ากับ หนึ่ง สอง เจ็ด หก แปด บัดทีนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็ จะย้ายตัว เก้าสิบหก เนี่ย ย้ายตัว เก้าสิบหก จากคูณย้ายมาเป็นหารนะครับก็จะได้เท่ากับตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ หนึ่ง สอง เจ็ด หก แปด หารกับ เก้าสิบหก หารกันได้เท่าไหร่ นั่นก็คือ ค่าของตัวไม่ทราบค่านั่นเองอ่ะ หนึ่ง สอง เจ็ด หก แปด หาร เก้าสิบหก เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม อ่ะแล้วก็เขียนลงไป หนึ่งร้อยสามสิบสาม ลองตรวจสอบความ ถูกต้องโดยการแทนที่นะครับลองเอา เก้าสิบหก คูณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ถ้าได้เท่ากับ หนึ่ง สอง เจ็ด หก แปด แสดงว่าเราทำถูกเดี๋ยวลองตรวจสอบความถูกต้องดูนะครับ อ่ะ เก้าสิบหก คูณ หนึ่งสามสาม เท่ากับ หนึ่งสองเจ็ดหกแปด เห็นไหมครับว่า ตรงกันเป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ อ่า ข้อนี้ ก็จะได้เท่ากับ เก้าสิบหก คูณ สามสิบสาม ก็จะเท่ากับ สาม คูณ สี่ สอง ห้า หก เราก็ตอบ หนึ่ง สาม สาม อ่า ตอบ หนึ่ง สาม สาม นะครับ ก็ จบนะครับ สิ้นสุด ขั้นตอนการคำนวณ อ่ะ นักเรียนก็ตรวจสอบความถูกต้องของผลงานนักเรียนนะครับว่า ทำถูกต้องหรือไม่ ถ้า ผิดอะไรยังไงก็ วงกลมไว้และแก้ไขนะครับ แก้ไข โอเค สำหรับใน อี พี นี้ก็ คงจะจบเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่านักเรียนเนี่ยก็จะได้รับความรู้ ในการหาความสัมพันธ์ของการคูณ และการหาร พอสมควรแล้วนะครับ ก็มีเวลาว่างก็อย่าลืมไปทบทวน เนื้อหา ของวิชาคณิตศาสตร์ หรือวิชาอื่นๆที่ยังไม่เข้าใจหรือทำงานที่ค้างค้าง ให้เสร็จ เรียบร้อยนะครับ ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพให้แข็งแรงพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายบ้างนะครับสำหรับใน อี พี นี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ